สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับวันนี้นะป้าไปปลูกต้นไม้ครับผม นี่ครับกับลุงเนินของเราครับคนสวนของเรา อ่ะ นี่ครับเรานั่งรถซาเล้งไปเลยครับผม นี่ นี่ต้นไม้ของเราครับ ต้นจานแล้วก็ต้น เอ่อเขาเรียกอะไรต้น ต้นสำสา ต้นจานครับต้นจาน เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะครับ
เอ้มาแล้ว
ไปเลยครับ อยู่ตรงเมมนะครับผมที่ปลูกต้นไม้เรา
น้ำตาคนก่อน
เนี่ยครับเรารถซาเล้งมานะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปปลูกต้น ต้นไม้กันนะครับผมนะ
สาสา ปลูกคือได้ปลูกไว้สองต้น
อันนี้เป็น
ไงไว้
ต้นกันเก่านะครับนี่ที่เราปลูกไว้ครับ เออตรงนี้แหละกลางๆทางน้ำบ่ เนี่ยหญ้าขึ้นครับหญ้าขึ้นเยอะตรงนี้ นี่ที่เราปลูกไว้ต้นกันเก่านะครับ นี่ต้นกันเก่า เออเนี่ยเราล้อมรั้วไว้นะเพราะว่า วัวชาวบ้านเยอะครับนี่มันเป็นพื้นที่ เอ่อที่เลี้ยงวัวครับทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับตรงนี้ ครับเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์ ไม่ขุดง่ายครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับขุดง่าย ครับนี่ เราเอามา หลายต้นครับ อืม พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เผาศพนะครับของหมู่สี่ครับบ้านตะนบ ก็บ้านน้ำอ้อมบ้านโนนระเวียงครับ หน้าฝนด้วยเราไม่ต้องรดน้ำครับ ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับนี่เหยียบเหยียบเหยียบให้มันแน่น นะครับก็อันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราได้ที่ปลูกอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า เขาก็เรียกต้นจามจุลีนะครับก็ถ้าภาษาอีสานก็ต้นสำสานะครับ นี่เป็นต้นจามจุลีนะครับ แต่ว่าหญ้าหญ้าน่าจะขึ้นรกครับเพราะว่าหน้าฝนนะครับ เนี่ยที่เราปลูกเป็นแถวนะครับ ก็จะเป็นต้นกันเกานะครับผมนี่ อ่า ปลูกต้นที่สอง ก็พอมันโตขึ้นมันก็จะเป็นร่มเงาให้ ประชาชนที่มาร่วมงานศพนะครับนี่ก็จะได้มีที่ พักผ่อนนะครับนี่ มีร่มนะครับ ให้ให้หลบนะครับ เพราะว่าพื้นที่อาคารมันก็นิดเดียวนะครับเพราะว่าอาคารนิดเดียวครับรับรองนะครับ นี่มีอาคารรับรอง เล็กนิดเดียวนะครับ นี่ที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ต้นกันเก่าโตแล้วนะครับปลูกไว้นี่ นี่เรา มีอยู่สี่ต้นครับสี่ห้าต้นห้าต้นครับต้นจัดจุดีที่เรา เอ่อเลี้ยงไว้นะครับผมนี่ ครับนี่หน้าฝนก็น้ำอาจจะเยอะหน่อย เวลาปลูกเราก็ให้ดินมันติดไปด้วยนะครับอืม อืม อืม อ่า สวยนะครับสวยเลย วัวไม่สามารถเข้ามาได้ครับ รับประกันว่ารอดนะครับ อ่า อ่า
โอ้โหไปเสาเว้ย
เออวันนี้ ร้อนนะครับ อากาศร้อนแต่เช้าวันนี้ เมื่อกี้ยังครึ้มๆอยู่ ท้องฟ้าครึ้มฝนตกปล่อยๆเมื่อเช้าครับแต่ว่าตอนนี้แดดออกแล้ว กดบีบก้นมันเออเนี่ยไม่ให้ดินมันแตกนะครับเวลาปลูก นี่แล้วก็อัดดินให้แน่น นะครับ นี่คือต้นจานนะครับ นี่ครับดินแข็งตรงนี้ครับ อันนี้เราก็มาปลูกต้นจานนะครับผม ต้นจานไว้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวลุงนวลแกเกษียณแกก็จะ เกษียณปีหน้านะครับก็เผื่อไว้ดูนะครับเนี่ยใครถามก็ จะได้รู้ว่าใครปลูกนะครับนี่ นี่นะครับ กดให้แน่นนะครับนี่ เวลาลมพัดลมอะไรมันจะได้ ไม่ล้มนะครับ ครับนี่นะครับ งานศพเราไม่รู้ว่างานของหมู่บ้านไหนนะครับที่มาทำทิ้งไว้นะครับนี่ ขวด โอ้ขยะนะครับเกลื่อนเลยครับน่าจะเผาให้หน่อยนะครับ นี่ครับเรี่ยราดหมดเลยครับน่าจะเผาให้หน่อยนะครับนี่ มันเป็น ที่ส่วนส่วนรวมนะครับไม่ใช่ที่ส่วนตัว เราควรจะช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับดูครับ เต็มเลยครับเต็มเลยนี่ นี่ครับเราก็ต้องมาเก็บมากวาดนะครับดูครับ นี่ครับ ควรจะเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็น เป็นศาลานะครับ ที่พักนะครับศาลา เวลาสวดนะครับ งานศพ นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น เมรุเผาศพนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อืม นี่ครับ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นี่วัวมันเข้ามาได้มันก็ วัวมันก็จะมาขี้เต็มนะครับ เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็ต้องใช้รถน้ำนะครับ มาฉีดนะครับ เวลามีงานศพแต่ละแต่ละครั้งนะครับ แต่ทุกวันนี้มันมีเราล้อมลวดน้ำครับ ล้อมล้อมรั้วแล้วนะครับ นี่เราก็ต้องให้โรงเรียนมาเก็บนะครับ เก็บขวด ขวดนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้เอาไปขายได้นะขวด ขวดพลาสติกขวดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บกลับคืนเดี๋ยวขยะพวกนี้เราค่อยค่อยมาเผานะครับ เพราะว่ามันเปียกน้ำ ฝนตกมันเปียกน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเผากันนะครับ นี่ต้องมาเก็บขวดอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทัสไทยบ้านด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับผม อขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ